สวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูนะฮะต้นลิ้นจี่นะซึ่ง ปีนี้ถือว่า ออกเยอะนะฮะเพราะว่าช่วงต้นปี หนาวนะฮะ อันนี้ เรียกว่าลิ้นจี่พันธุ์ค่อมนะฮะ โอ้ถือว่าออกเต็มต้นนะแล้วมันสวยมากเลยนะฮะลิ้นจี่ถือว่าเป็นผลไม้มงคลนะฮะ อันนี้เป็นออร์แกนิกด้วยนะฮะ อันนี้วิธีการ เก็บลิ้นจี่นะหักนะฮะนะฮะ หัก หักเลยแล้วก็ระวังตกของ นะฮะ อุ้ย นะฮะ หักกิ่ง อันนี้ก็จะเป็น ลิ้นจี่ริมคลองนะก็ เก็บไปส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ แกะให้ดูเลยนะ ข้อดีของลิ้นจี่ พันธุ์ค่อมนะฮะของสมุทรสงครามเนี่ยข้อดีก็คือ เนื้อจะไม่แฉะนะเนื้อจะค่อนข้างแห้ง นะฮะ อันนี้จังหวะผมปอกมือเดียวนะ เลยบี้แรงไปหน่อยนะฮะ แล้วถ้ามันสุกเต็มที่จะค่อนข้างหวานมากเลยนะฮะแต่เกิดว่า มันแก่ไม่เต็มที่อาจจะ มีรสเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็มีรสเฝื่อนนิดนึงนะ แต่จริงๆอร่อยมากนะฮะ โอเคครับฝากกดไลค์กด ติดตามด้วยครับขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยเงินทองครับผมสวัสดีครับ